วันนี้ StoryDay ก็มีประเด็นร้อนครับ จากกรณีที่มีแถลงการเปิดปฏิบัติการล้างเครือข่ายนอมินีต่างชาติ ในจังหวัดภูเก็ตครั้งใหญ่ ซึ่งประเด็นนี้มันสืบเนื่องจากมีชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวรัสเซียที่หนีภัยจากสงครามบ้านเกิดของพวกเขา ก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาถือครองกรรมสิทธิ์ในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเหตุนี้มันทำให้ที่อยู่อาศัยในจังหวัดภูเก็ต ราคาขึ้นสูงมากผิดปกติ หลังจากที่ได้มีการตรวจสอบ ก็ได้พบว่าประเด็นนี้มันมีความน่าสนใจมากๆครับ จากแถลงการผลการปฏิบัติการล้างบางเครือข่ายนอมินีต่างชาติในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด คน ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้มีชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาประกอบธุรกิจโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ และชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็เป็นชาวรัสเซียครับถึง เก้าสิบแปด คนเลย และก็มีผู้ต้องหาที่เป็นชาวไทย พวกเขาเหล่านั้นเป็นนอมินีที่คอยให้ความช่วยเหลือกว่า สามสิบเจ็ด คน และหลังจากที่ได้มีการตรวจสอบในเหตุการณ์นี้ ก็ได้พบว่าสาเหตุที่ชาวรัสเซียจำนวนกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ราย แห่เข้ามาที่จังหวัดภูเก็ต นั้นมันก็สืบเนื่องมาจากสงครามรัสเซียยูเครนนั่นแหละครับ ซึ่งในเหตุสงครามนี้มันทำให้ชาวรัสเซียที่แห่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ต จดทะเบียนบริษัทสูงผิดปกติ ซึ่งมีจำนวนบริษัทที่จดทะเบียนโดยชาวต่างชาติ มีมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย บริษัทเลยทีเดียวครับ และหลังจากการตรวจสอบนี้นะครับ พบว่ามันเป็นการจดทะเบียนบริษัทการค้าที่ดิน การท่องเที่ยว และการให้บริการ ซึ่งธุรกิจเหล่านี้นะครับ มันเป็นธุรกิจที่สงวนเอาไว้ให้กับคนไทยด้วยกัน อันนี้เข้าใจไหมครับ มันคือธุรกิจที่เราสงวนไว้ให้กับคนไทยได้ทำกันนะครับ แต่ว่าชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับ อาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายนี้ เข้ามาประกอบธุรกิจประเภทนี้ในประเทศไทยของเรา ซึ่งการจดทะเบียนบริษัทของชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับ อาศัยข้อบังคับทางกฎหมายของเราว่าด้วยบริษัทเหล่านี้จำเป็นจะต้องมีคนไทยเข้ามาถือหุ้นด้วยนั่นแหละครับ แต่ว่าจากที่สำนักข่าวหลายๆแห่งได้รายงานมา พบว่าผู้ถือหุ้นที่เป็นชาวไทยนี้ ส่วนใหญ่พวกเขาเป็นชาวบ้าน หรือคนที่ประกอบอาชีพอยู่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยส่วนใหญ่แล้ว ถูกจ้างมาในการจัดตั้งบริษัทขึ้นครับ ซึ่งการจดทะเบียนบริษัทประเภทนี้ เขาเรียกว่าการจดทะเบียนบริษัทกระดาษนั่นแหละครับ ซึ่งการจดทะเบียนกระดาษนั้น มันมีความหมายว่าบริษัทเหล่านี้อาจจะไม่มีการลงทุนใดๆเลย ไม่มีการประกอบธุรกิจ มีแต่เพียงชื่อบริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นเท่านั้น ซึ่งการจัดตั้งบริษัทเหล่านี้ขึ้นมา พวกเขาอาจจะหวังผลในการออกเอกสารเพื่อจ้างงาน หรือว่า work permit รวมไปถึงวีซ่าผู้ประกอบการธุรกิจในประเทศไทยนั่นแหละครับ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ในระยะยาวนั่นแหละครับ ซึ่งชาวต่างชาติที่ได้จัดตั้งบริษัทเหล่านี้ขึ้นมา พวกเขาอาจจะหวังผลในการหาผลประโยชน์เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย ซึ่งมันเป็นการแย่งอาชีพของคนไทยด้วยกัน และในเหตุการณ์นี้ครับ หลังจากการสืบสวนแล้ว พบว่ามีชาวต่างชาติที่ถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน รวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นนายหน้าขายที่ดินและที่พัก ให้กับชาวต่างชาติรายอื่นที่เข้ามาในภูเก็ตด้วยครับ และที่น่าตกใจไปกว่านั้น นั่นก็คือของกลางที่ยึดได้ครับ มันมีสมุดบัญชีธนาคารมากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า เล่ม และมียอดเงินหมุนเวียนสำหรับในการจัดตั้งบริษัทมากกว่า สามร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเอกสารถือครองที่ดินกว่า สองร้อยสี่สิบห้า รายการ ซึ่งมันมีราคาประเมินไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยครับ และจากผลการจับกุมนี้นะครับ พบชาวต่างชาติ ห้า รายที่เปิดบัญชีธนาคาร เพื่อใช้ในการหลอกลวงคนไทยด้วยครับ ซึ่งมันเป็นการหลอกลวงผ่านระบบคอมพิวเตอร์ หรือจะพูดกันให้ถูกนั่นก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละครับ ซึ่งจากประเด็นที่ได้พูดมานี้ ตัวผมเองรู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่ง กับชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาศึกษาวัฒนธรรมของประเทศไทยจริงๆ หรือพวกเขาชื่นชอบในประเทศไทย ไม่ว่าด้านใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร หรือว่าความมีน้ำใจของคนไทย ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนพร้อมที่จะต้อนรับพวกเขาด้วยความยินดี แต่จากเหตุการณ์นี้ชาวต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทย โดยผิดต่อหลักของกฎหมาย หรืออาจจะกระทำการใดๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการต่ออายุวีซ่า และถ้ามันร้ายไปกว่านั้น ชาวต่างชาติที่มาหลอกลวงคนไทย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม อันนี้ผมเองรับไม่ได้เช่นกันนะครับ ยิ่งพอได้เห็นในเนื้อข่าว ว่ามีคนไทยคอยให้การสนับสนุน การกระทำผิดของชาวต่างชาติกลุ่มนี้ ผมเองก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราเคยได้เห็นในข่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวต่างชาติที่ทำร้ายร่างกายคนไทย ไม่ว่าจะเป็นข่าวดังหรือไม่ดัง ตัวผมเองขอบอกตรงนี้เลยครับ ว่าจะไม่ให้การสนับสนุนชาวต่างชาติประเภทนี้เด็ดขาด แต่ว่าด้วยข่าวคราวครั้งนี้ มันมีผลกระทบต่อคนไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคนในภูเก็ต ที่ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักที่ราคาสูงขึ้นผิดปกติ หรือชาวต่างชาติที่เข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยในท้องถิ่น เช่น การท่องเที่ยว การบริการ หรือการจัดหาที่ดินนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้ พวกเขาได้สร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจในประเทศไทยเป็นวงกว้างมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เชื่อครับ ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันยังเกิดขึ้นอีกหลายๆจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นด้วยผลประโยชน์ หรือการแย่งอาชีพของคนไทย เหตุเหล่านี้ต่างชาติสามารถทำได้ครับ แต่ว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องทำให้มันถูกกฎหมายด้วย ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับ ผมเองก็เคยเห็นชาวต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร้านอาหาร หรือว่าการท่องเที่ยวก็ดี ซึ่งถ้าพวกเขาเหล่านั้นทำถูกกฎหมาย รวมไปถึงการเคารพสิทธิ์ของคนไทยด้วยแล้ว ผมเองก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนพวกเขาครับ แต่พักหลังนี้ผมเห็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย บางคนยังดูถูกคนไทยและหนักสุดอาจถึงขั้นทำร้ายร่างกาย และข่าวแบบนี้เราเองก็พบเห็นได้บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วเหตุการณ์แบบนี้ มันไม่ถูกแก้ไขโดยหน่วยงานของบ้านเรา หรืออาจจะเป็นด้วยคนไทยบางกลุ่มยังให้การสนับสนุนการกระทำผิดของชาวต่างชาติเหล่านี้ ผมเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งแผ่นดินของประเทศไทยของเรา มันจะไม่เหลือให้คนไทยได้ครอบครองอีกต่อไปครับ และถ้าถึงวันนั้นจริงๆ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้กับลูกหลานฟังยังไงนะครับ ยังไงแล้ว ท่านผู้ชมที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ช่วยกันสอดส่องดูแล แจ้งข่าวสารบอกปากต่อปากกันด้วยนะครับ หรือถ้าจะให้ดีอัดคลิปวิดีโอแล้วลงเข้ามาในกลุ่มโซเชียลของพวกเราให้ได้รับรู้ข่าวสารกันด้วยนะครับ พวกเราจะได้หาทางแก้ไข ไม่ว่าเราจะแก้ไขด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ หรือการแก้ไขด้วยภาครัฐ ไม่ว่ากรณีใด พวกเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว งานนี้ผมเองก็ต้องขอชื่นชมกับทีมสืบสวนและทีมจับกุมชุดนี้นะครับ ที่ได้ทำงานและจับกุมผู้กระทำความผิดในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ยังไงแล้ว ถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับคลิปนี้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ StoryDay ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเพื่อนๆ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ